ไฮดูคลิปกูละสิ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องกูด้วยนะคะ อีดอก เราจะมาถามนักแสดงจากผีชีวะนะคะว่า รู้สึกอย่างไรเมื่อ Pornhub ถูกบล็อกนะคะ เหี้ยค่ะอีสัตว์ตะคองเหี้ยมากๆเลยจะดูที่ไหนทีเนี้ย Pornhub ก็โดนบล็อกแล้วจะดูยังไงอะฉันก็เปี่ยวเป็นไหมฉันก็เหงาเหมือนกันนะบางที ฉันจะใช้ sex toy มันก็กระไรอยู่นะมันก็ต้องใช้เงินใช้อะไรแล้วก็อีกอย่างฉันก็ลูกสามแล้ว ถ้าเกิดลูกเห็นก็จะแบบเอาหน้าไว้ที่ไหนฉันก็อายไปเหมือนกันนะ
Okay.
มีแต่ Pornhub ละค่ะที่ช่วยฉันได้อะฉันจะดูยังไงทีเนี้ย ฉันก็แบบ เศร้าใจนิดนึงว่าจะทำยังไงก็แบบ เวลาขี้ก็ต้องเอาสายฉีดตูดฉีดตรงแบบมีฉี่อะค่ะ ให้แบบว่ามันมีความแบบฟินบ้างแบบวู้ <laughs> เอาคันหัว รังแคแล้วก็ฉีดตรงนั้นฉีดตรงนี้ฟินๆนะคะ
มันเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแก้ค่ะ <laughs> เกี่ยวที่อะไร คือมันก็ไม่ได้มีแค่ Pornhub ไหมตอนนี้มีตั้งแบบว่า X Video แล้วก็แบบมันเยอะอะค่ะ ฉันก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องคาดหวังแค่ Pornhub อะเนาะช่วงเนี้ย มันก็ต้องมีเว็บอื่นบ้าง ช่วยกันแบบเพิ่มยอดวิวให้กับคนที่ลงคลิป เพิ่มกำลังใจให้เขาต้องเข้าดูแบบเว็บอื่นบ้าง ไม่ใช่แบบว่ารอแต่ Pornhub อะค่ะ แต่ฉันก็แอบเสียดาย Pornhub เหมือนกันนะ เพราะฉันจะสมัครพรีเมียมไปอะค่ะ ไม่ทันได้ใช้เลยอะโอ้ย
หนังหีบล็อกทำไมไม่รู้นะ แต่ว่าฉันมีเว็บใหม่แล้วค่ะ เดาซิอะไรเอ่ย ก็คือ OnlyFans นะคะ OnlyFans คือมันดีจริงๆ มันแบบเลิศมาก แล้วมันก็แบบ โอ้ย แต่มันก็ต้องแบบว่าเสียเงินดูเห็นไหม เหมือนฉันเนี่ย ฉันก็ต้องเอาหัวใจไปขายอะค่ะ เพื่อจะมาดูมัน ฉันก็เลยแบบได้ไอ้นี่มาแทนหัวใจอะค่ะ เพื่อจะซื้อมันดู ฉันก็เลยแบบต้องขายหัวใจแล้วก็ไปดู OnlyFans เห็นไหม ฉันเลยเป็นคนแบบไร้หัวใจดูสิดูสิ
Okay.
นี่ฉันโชว์ของที่ไม่ได้เปิดนมอ่อยนะจริงๆ
ทำไมฉันถึงไม่รู้เลยว่า Pornhub โดนบล็อกอะ ฉันคงไม่ได้เสพข่าวนานเลยละค่ะ เพราะฉันดูแต่หนังเรื่องนี้ตั้งแต่มันออกใหม่ๆอะค่ะ จนตอนนี้ก็ยังดูอยู่มันช่วยฉันไม่เปลี่ยวไม่ต้องแบบเงื้ออะค่ะ ไม่ต้องการอะไร ฉะนั้นการที่ Pornhub โดนบล็อกมันก็ไม่ได้มีผลมากมายอะไรกับฉัน แต่ก็อยากให้ทุกคนไปดูกัน อาจจะไม่ต้องพึ่ง Pornhub อีกยาวเลยละค่ะ ดูได้ทุกช่องทางทั้งโทรทัศน์ จอคอมพิวเตอร์ แม้แต่โทรศัพท์มือถือหรือแม้แต่ในห้องน้ำในตู้เย็นก็ดูได้นะคะ
Okay.
มันมีทุกช่องทางเลยค่ะ มันเป็นหนังที่ดีมากๆ แล้วก็ช่วยแก้เปลี่ยวด้วยค่ะ ใครที่ขี้เปลี่ยวควรดูนะคะ
Okay. Yeah.